ไลฟ์สไตล์เวอร์วิไลชัยโย
ช่วงวันนี้นะคะต้องบอกว่าชินขโมยซีนอันภูวนาถมากในช่วงของไลฟ์สไตล์เวอร์วิไลชัยโยเพราะว่าวันนี้นะคะนางเอกที่ต้องบอกว่าพลิกบทบาทสุดๆเลยนะคะวันนี้ชินต้องขอแปลงร่างเป็นน้องกั้งเพื่อพาคุณผู้ชมมาพบกับสุดยอดดาวร้ายแห่งยุคพลิกบทบาทจริงๆนะคะสาวสวยที่นั่งอยู่ข้างเราแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องจุ๋ยวรัทยานินคูหา
<laughs> โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปรบมือดังๆเลยเหรอ
ปรบมือดังๆเลยถึงแม้จะปรบคนเดียวแต่ก็ก้องไปทั่วช็อกโกแลตฮิลของเราเลยนะสุดยอดจริงๆน้องจุ๋ยจ๋าต้องบอกว่า
<laughs> ค่ะ
เรียกกระแส บทบาทและการพลิกบทบาทสั่นสะท้านไปทั่วปัตตภีเลยทีเดียว
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดจริงๆ
ดีเกินคาด
พูดถึงเรื่องนี้หน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไง
ดีเกินคาดแล้วก็ดีใจมากๆที่วันหนึ่งเราพลิกบทบาทมาอีกตัวละครหนึ่งแล้วคนดูอินกับเราอะค่ะคืออันนี้มันคือการที่ประสบความสำเร็จของนักแสดง
ค่ะ ค่ะ
คืออยากให้คนดูสงสารด้วยแต่เกลียดไปในทีหมั่นไส้แล้วคือตัวนี้มันจะมีพัฒนาการของตัวละครค่อนข้างเยอะอะค่ะคือมีตั้งแต่เรียบร้อยมีตั้งแต่แบบตอนท้องพอท้องแล้วก็แบบพลิกเป็นแบบเปรี้ยวพอเปรี้ยวเสร็จก็แบบผิดหวังในชีวิตก็แบบฟาดงวงฟาดงาคือในแววตาหรือในการแสดงต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีหลายๆอารมณ์ให้จุ๋ยเล่นนะคะ
มันลึกซึ้งมาก
มันเหนื่อยมาก
มันเหนื่อยมากนะเพราะว่าต้องบอกว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเจอน้องจุ๋ยก็จะเป็นสาวใสน่ารักพอเราเห็นในจอปุ๊บเราจุ๋ยเปลี่ยนไป แต่พอมาเจอวันนี้น้องจุ๋ยเราน่ารักเหมือนเดิมคุณผู้ชมนั่นคือเรื่องของการพัฒนาทางด้านการแสดง
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณมาก
สุดยอดจริงๆนะคะและนอกจากการพัฒนาทางด้านการแสดงแล้วน้องจุ๋ยเขายังมีเรื่องของการพัฒนาเรื่องของความสวยงาม
ค่ะ
ตรงนี้นักแสดงทุกคนหรือแม้แต่หน้าที่พิธีกรอย่างเราก็ต้องดูแลนะ
ต้องดูแลค่ะขาดไม่ได้เลยแล้วก็ยิ่งอายุที่มากขึ้นนะคะทำงานหนักเงี้ยต้องมีการดูแลแล้วก็บำรุงค่ะ
ค่ะ มีเทคนิคอะไรมาบอกเล่ากันไหมวันนี้
วันนี้คือเป็นธุรกิจของจุ๋ยเองนะคะคือเป็นเจ้าของเองลงมือทำเองทุกสิ่งอย่าง
นี่ไม่ได้พัฒนาเฉพาะฝีมือ
<laughs>
นี่พัฒนาไปถึงเรื่องของ business ธุรกิจ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนเราเรียนมาเราก็เสียดายวิชาตรงนี้ด้วยแล้วก็ถ้าเรารู้อะไรมาแล้วเราใช้ดีจริงๆเราก็อยากบอกต่อ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็คือจะมาบอกในเรื่องของ VIVSKIN วิฟสกินเนี่ยจะเป็นไลน์ธุรกิจตัวอีกหนึ่งตัวนะคะในเรื่องของสกินแคร์
ค่ะ
วิฟสกินจะออกมาตัวแรกก็คือเป็นมาส
มาร์คนี่อธิบายมาร์คหน่อยไหมคำนี้
ใช่ค่ะ เป็นมาสที่เป็น sleeping mask คือสามารถที่จะทาแล้วหลับนอนไปได้เลย
อ๋อ เพราะปกติเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าพี่ทาเนี่ยก็ต้องมี 30 นาทีครึ่งชั่วโมง
อันนั้นมันจะเหมือนเป็นมาร์คสมัยก่อนนะคะที่แบบรอให้หน้าแห้งแข็งตึง
ค่ะ ฟังดูแล้วพี่โบราณทันทีเลยมาร์คสมัยก่อน
<laughs> เดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมของสกินแคร์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
eye mask ตัวนี้ก็ด้วยเหมือนกันนะคะที่เมืองนอกเขาเรียกว่า sleeping mask หรือเป็นแบบ
ก็คือสามารถมาร์คแล้วก็นอนไปได้เลย
นอนได้เลยแล้วก็ตื่นเช้ามาค่อยล้างแต่ว่าจะใช้แค่
อืม
วันเว้นวันหรือว่าอาทิตย์ละ3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวสารสกัดเนี่ยเข้มข้นมากอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
และอย่างที่จุ๋ยบอกว่าจุ๋ยจะต้องดูแลตัวเองแล้วก็คำ3คำเลยนะที่จุ๋ยจะต้องใช้คือขาวใสเด็กไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
ขาวใสเด็กใช่เลยอ่ะ
ใช่อันนี้คือสำหรับผิวพรรณโดยตรงเลยและปัญหาของการดูแลผิวเนี่ยมีอยู่จริงๆแล้วถ้าเกิดตามหลักเลยมีแค่4ประการที่เราอยากได้
ค่ะ ค่ะ
คือเราอยากได้หน้าสว่างกระจ่างใส
อืม
ก็คืออันนี้คือขาวใส
สดใสเหมือนมี reflect เดินตาม
ถูกต้องลดเลือนริ้วรอยไม่ให้ริ้วรอยเกิดก่อนวัยเด็ก
อันนี้แน่นอนตีนกาไม่ชอบ
น่าจะได้เด็กขึ้นนะคะกระชับรูขุมขน
ค่ะ ตรงนี้ใครๆมักจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องกระชับ
ใช่
กระชับแล้วก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยเนียนกริบไปทั้งหน้าเลย
เนียนขึ้นตึงขึ้นนะคะแล้วก็
ส่งผลหมด
เวลาเราแต่งหน้าหรือว่าเราทาอะไรลงไปบนใบหน้าเนี่ยถ้ารูขุมขนเราเล็กเนี่ยเราจะไม่ได้รับสารเคมีที่มันเป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะมันก็จะแบบรูขุมขนมันก็จะค่อยๆกระชับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
และการที่4ค่ะฟื้นฟูบำรุงผิวคือเราดูแลพวกปัญหาต่างๆเหล่านี้สุดท้ายเราก็ต้องบำรุงผิวขั้นลึก ให้ผิวเราเนี่ยอยู่กับเราแบบนี้คงทนถาวรไปได้ตลอด
ให้มันถึง
ใช่ให้มันถึงก็ต้องมีการฟื้นฟู
ให้มันถึง ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยค่ะปัญหา ผิวต่างๆแบบนี้แล้วก็โจทย์ที่จุ๋ยอยากได้กับผิวของจุ๋ยเองเนี่ยจุ๋ยได้จากผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือหนึ่งคือจุ๋ยเนี่ย พอรู้ว่าตัวเองต้องดูแลตัวเองและเราก็รู้ว่านวัตกรรมมันเข้ามาแล้วเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมว่าจะทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นเราก็ต้องนำเข้าวัตถุดิบเองนะคะแล้วก็จะต้องเหมือนทำสินค้าออกมาในลักษณะที่ตอบโจทย์ปัญหาที่เราเจอกับสิ่งที่เราอยากได้ก็คือขาวใสเด็กก็เลยกลายมาเป็นมาสก์ของวิฟสกินอันนี้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งตอบโจทย์มากเลยเพราะว่าแค่มาสแล้วก็นอนข้ามคืนไปเลยอย่างนี้แปลว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้
ตอบโจทย์มากเลย
night cream เลยใช่ไหมน้องจุ๋ย
ใช่ค่ะแล้วเราผลลัพธ์ที่หลังการใช้นะคะใช้ไปแค่ครั้งแรก
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เนี่ยรู้เลยว่าหนึ่งผิวไม่เหนียวเหนอะนะคือมาร์คสมัยก่อนเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราจะต้องล้างออกเพราะว่ามันเหนอะมันหนามันพอกเยอะอะไรเงี้ย
เหมือนล้างไม่แน่ใจว่าล้างหมดหรือ่ยัง
ใช แต่อันนี้มันเหมือนคล้ายๆครีมบำรุงอะค่ะคือใช้ไปรู้สึกได้ทันทีหลังการใช้เลยคือว่าซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ
ค่ะ คืนแรกนี่รู้สึกเลยใช่ไหม
คืออันนี้ตั้งแต่ตอนทาเลยประมาณ ทาบนใบหน้าแล้วทิ้งไว้แป๊บนึงเนี่ยมันจะซึมเข้าไปเลยค่ะโดยที่เราเหมือนเราทาครีมธรรมดาปกติแต่ว่าเราจะพอกให้หนาเพราะว่ามันเหมือนเป็นมาส
อืม ค่ะ อืม
นะคะพอล้างหน้าตอนเช้านี่รู้เลยว่าผิวเนี่ยมันมีการฟื้นฟูเกิดขึ้นและหน้าก็จะนิ่มคนที่มาใช้ผลิตภัณฑ์ของจุ๋ยเนี่ยจะรู้ได้ทันทีในการใช้เพียงแค่1คืน
เหมือนเราจัดหนักให้ดีเลย
ใช่ค่ะและพอ3วันนะคะเนี่ยสัมผัสได้เลยว่ารูขุมขนเนี่ยมันเริ่มมีการกระชับ
ค่ะ
บางคนที่เป็นสิวก็หาย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสิวที่เกิดจากการอักเสบของผิวเนี่ยคือจุ๋ยจะมีสารตัวหนึ่งที่จุ๋ยนำเข้ามาจากต่างประเทศ จะช่วยลดการอักเสบของผิวด้วย ดังนั้นใครที่เป็นสิวที่มาจากการอักเสบที่ไม่ใช่ฮอร์โมน ก็จะค่อยๆจางและหายลงไปค่ะ
ค่ะ ซึ่งสาวๆมีปัญหาเรื่องผิวอักเสบกันเยอะนะค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องอันนี้คือผลการใช้ที่เรารู้คือหลังจากการใช้นี่คือนุ่มชุ่มชื้น
รู้สึกแน่นอน
แต่ 3 ครั้งเนี่ยในเรื่องของการสว่างกระจ่างใส ผิวที่มีเรื่องของรูขุมขนที่กระชับขึ้นก็จะรู้สึกได้หลังการใช้เพียงแค่ 3 ครั้ง
สุดยอดจริงๆเลยตรงนี้นี่ต้องบอกว่าน้องจุ๋ยศึกษามาเป็นผู้หญิงเนี่ยนะเขาต้องดูแลตัวเองน้องจุ๋ยบอกที่มีอยู่มันไม่สะใจ
ค่ะ ไม่สะใจแล้วต้องบอกว่าสารสกัดต่างๆ ที่จุ๋ยนำมาใช้ในตัววิฟสกินเนี่ย
ค่ะ
เราเลือกเองจุ๋ยไปแลบนะคะแล้วก็ให้เอา paper ทั้งหมดที่มีว่า
มีการศึกษามาเลย
ใช่นวัตกรรมที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นสวิตเซอร์แลนด์ยุโรปเกาหลีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาใช้กันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ทั้งหมดเลยแต่เราอะเลือกเฉพาะที่ตอบโจทย์ผิวของคนไทย
อืม
บางทีเราซื้อครีมของต่างประเทศมาแต่ว่าเขาตอบโจทย์ของคนของเขาแต่เราก็ต้องตอบโจทย์ของผิวแบบเรา
ใช่
เราจะเป็นผิวของคนไทยยังไงที่ดูสว่างกระจ่างใสในแบบของเราดังนั้นมันก็ต้องมีตัวที่จะช่วยในเรื่องของความขาวเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ โอ้โห
อันดับแรกเลยสว่างกระจ่างใสนี่จุ๋ยต้องการมากดังนั้นจุ๋ยก็จะใส่ทั้งเฮนโตะ
ค่ะ
White B White Nano White Leguphage นะคะแล้วก็ซันโฟรา White
ตรงนี้คือช่วยเรื่องขาวกระจ่างใสเลย
ใช่แล้วค่ะ ก็จะมีทั้งหมด
สุดยอด
5 ตัวนี้จัดเต็มแน่นเลย
นี่น้องจุ๋ยเลือกเองเลยใช่ไหม
อันนี้เลือกเองเลยนะคะ
ค่ะ
เรื่องริ้วรอยจุ๋ยใช้เรื่องของ bio placenta คนจะรู้จักคำว่า placenta กันมากขึ้น
เยอะ
แต่ของเราเนี่ยเป็น bio placenta คือเป็น placenta สังเคราะห์แล้วก็ไม่ได้แบบมีพิษมีภัยอะไรนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะต้องไปเอาชีวิตของสัตว์ของเด็กของรกอะไรอย่างนี้มา
ค่ะ ค่ะ อันนี้เรายังมี
ใช่นะคะ
ความเป็นแบบสาวนิสัยดีแน่นอนเราต้องไม่ทำร้ายโลกและทำร้ายสัตว์ค่ะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะแล้วก็มีเลกูเอตค่ะนี่เป็นเรื่องของริ้วรอยโดยตรงเลย
ค่ะ
แล้วที่จุ๋ยบอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องกระชับรูขุมขน เพื่อให้หน้าเราเวลาเรารองพื้นเนี่ยมันติดทนนาน
อืม
คือคนที่ใช้วิฟสกินไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้ในเรื่องของการใช้ครีม พวกรองพื้นต่างๆ มันจะติดทนนาน แล้วก็จะสามารถที่จะดูดซึมเข้าผิวได้ คือบางคนจะมีปัญหาว่าทาไปแล้วเนี่ยไปใช้แบบ
เหมือนพอกไว้มันไม่ซึมเข้าไป
ใช่ มันไม่ซึมเข้าไปแล้วมันจะหลุดมันจะเป็นขุยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ตัวนี้เลย L Sebum นี่มาจากสวิตเซอร์แลนด์
ตัวนี้เลยที่ช่วย
ถูกต้องค่ะ แล้วอันนี้ค่ะที่สำคัญเลยฟื้นฟูบำรุงผิวเนี่ยจุ๋ยบอกว่า ผิวอ่ะเราต้องได้รับการฟื้นฟูด้วย ไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาอย่างเดียวถูกไหมคะดังนั้น
ค่ะ ต้องทำให้ดีขึ้นถูกไหม
จุ๋ยใส่ double stem cell
โอ้
บางที่ใส่สเต็มเซลล์พืชแค่ชนิดเดียว แต่จุ๋ยใส่ทั้งแอปเปิลแล้วก็ต้น argan
double ด้วย double เข้าไปเลย
double เข้าไปด้วยค่ะ
โอ้โหสุดยอด
คืออยากให้มันได้โดสจริง ๆ ถึงโดสจริง
ค่ะ
ๆ ในการบำรุงผิวของเราค่ะ อันนี้คือเลือกเอง
อืม
แล้วก็เป็นสารสกัดจากยุโรปถึง
เลือกเองมาเลย
10 ชนิดด้วยกัน
คือไม่ใช่แบบไก่กาข้างๆประเทศนะจ๊ะ
คืออย่างนี้คือเราเอาชื่อเสียงเรามาเนี่ยเป็นสายน้ำผึ้งแล้วด้วยเนี่ยนะแล้วก็แบบเหมือนมีชื่อเสียงแล้วนะเราไม่อยากเอาชื่อเสียงของเราเนี่ยมาเล่นๆ
ค่ะ
ดังนั้นเวลาเราทำอะไรเราต้องจริงจังเราต้องศึกษาจริง ๆ แล้วเราต้องได้ผลจริงๆไอ้ตัวมาร์คตัวนี้ค่ะจุ๋ยศึกษาโดยใช้หน้าจุ๋ยเนี่ยเป็นตัวทดลอง ถึง 5 เดือน
สวยขนาดนี้
ใช่ถึง 5 เดือนกว่าจุ๋ยจะออกมา เพราะว่าอยากให้เห็นผลชัดเจนแล้วก็
เป็นการลงทุนที่เปลืองหน้ามากเพราะต้องใช้หน้าตัวเองแต่ศึกษาแล้วคุ้ม
<laughs> ไม่แต่ว่าจุ๋ยมั่นใจว่าแลบเนี่ยคือจะมีสารที่ปลอดภัยอยู่แล้วดังนั้นแค่เราศึกษาว่าเอ้ยตัวนี้ไม่เหนียวเนินอ่ะดีนะ
ค่ะ
หรือว่าจะให้เป็นเนื้อแบบนี้คือเราต้องทดสอบในเรื่องของเนื้อด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สารสกัดต่างๆเนี่ยพอรวมกันแล้วเนี่ยกลายเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยจุ๋ยแอบส่งตรวจเอง คือจุ๋ยไว้ใจแลบก็จริง แต่ว่ายัง
แต่เราก็ต้อง double check
เรา double check ถูกหนูส่งกรมวิทยาศาสตร์ ส่งสถาบันต่างๆมหาวิทยาลัยต่างๆ
ค่ะ
เพื่อให้ double check ว่าจะไม่มีสารอันตราย บางตัวที่ มีการขออย.ก็ต้องดูด้วยว่าเลขนี้สวมหรือเปล่า
ค่ะ
เช็คง่ายๆ เดี๋ยวนี้มันมีแอปของอย.ค่ะ เอาเลขของเราเข้าไปปุ๊บ
เข้าไปเช็ค
จะขึ้นมาเลย ว่าเป็นยี่ห้อนี้เป็นผลิตภัณฑ์นี้
ตรวจสอบผ่านมาตรฐานเรียบร้อย
บางตัวขอแต่เป็นชนิดอื่น
ค่ะ
อ๋อยี่ห้อนี้ก็จริงแต่เป็นชนิดอื่น หรือว่าก็เอายี่ห้ออื่นมาสวมอะไรเงี้ย
อ๋อใช่อันนี้ต้อง
ดังนั้น
double check ให้ดีอาจจะยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าอาจจะไม่ตรงกับผลิตภัณฑ์
ใช่อ่ะ ใช่ต้องเช็คดูก่อน
กับทุกอย่างที่คุณจะใช้
และให้ความรู้ด้วยโอเค อาจจะแบบใช้ยี่ห้ออื่นอยู่ลองเช็ค
ค่ะ
ลองสกรีนดูว่ามันเป็นยังไงนะคะวิธีใช้ของจุ๋ยเนี่ยมันง่ายมาก
อ่า อ่า
คือเป็นขั้นตอนเดียว
ค่ะ
ทาก่อนนอนพอกหนาๆรอให้ซึมนอน
หนาแค่ไหนน้องจุ๋ยที่
คือหนากว่าครีมทั่วไปปกติอะค่ะ
สมมติเราทาครีมก็ประมาณเท่านี้
ประมาณเหรียญ10อันนี้อาจจะเพิ่มมาเป็นเหรียญ10 2เหรียญ
ค่ะ
แล้วก็แบบเหมือนทาแบบ
ทาให้ทั่ว
ให้ทั่ว แล้วพอกให้มันดูแบบว่ามันชุ่มๆแต่สักพักเนี่ยมันจะซึมเข้าหน้าเราเอ่ย
พอกระยะแค่ไหนเว้นรอบดวงตา
ไม่ ไม่รอบดวงตาค่ะแต่ว่าก็คือได้หมด
เว้นรอบ
เพราะว่าสารสกัดที่เราก็ค่อนข้างจะ
ได้หมดเลย ริมฝีปากนี่บางอันก็ปิดเลยเราปิดไหม
อ่อนโยนต่อผิวค่ะได้หมดได้หมด
ได้หมดเลยเต็มหน้าอย่างนี้แล้วก็
ตื่นมาก็ล้างแค่นั้นจบ
ถ้าพอกตั้งแต่แบบ6 โมงเย็นทานข้าวเสร็จแล้วพอกทำธุระอะไรได้ไหมหรือพอกแล้วนอนเลย
ได้นะ แต่ว่าคือจะ
พี่งกไงคือแบบไหนๆจะพอกแล้วก็พอกตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง8
แต่ว่าที่เราแนะนำว่าให้ใช้ครีมตัวมาสก์ในช่วงการนอนเนี่ยเพราะว่าในช่วงการนอนของเราช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยเราจะหลับสนิทที่สุด
โมงเช้า ค่ะ
ร่างกายจะหลั่งสารที่เราได้กินเข้าไปเราบริโภคเข้าไปมาช่วย
อ่า
ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ช่วยซ่อมแซมผิวต่างๆ ดังนั้นไอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถ้าเราทาตอนนอนแล้วเนี่ยนอกจากที่เราจะได้จากสารอาหารที่เรากินเข้าไปยังได้จากที่เราบำรุงภายนอกด้วย
ค่ะ อ๋อก็จะเหมือนกับไปดึงสิ่งที่มีประโยชน์กลับมาใช้ได้อีก
ใช่อันไหนซ่อมแซมก็ซ่อมแซม อันไหนฟื้นฟูก็ฟื้นฟู
โอ้โหมีประโยชน์จริงๆเลยนี่เป็นขั้นตอนการดูแลนะแล้วตอนเช้าก็สามารถแต่งหน้าดูแลได้เหมือนเดิมถ้าคุณผู้ชมมันนั่งอยู่ตรงนี้นะที่ของชีตรงนี้ต้องบอกว่าเราจะรู้สึกว่าเรากลายร่างเป็นคุณพิสุทธิ์ทันทีเพราะว่าเรานั่งมองหน้าน้องได้แบบผู้หญิงอะไรทั้งหน้าอิจฉาเธอจริงๆคือผิวเนี่ยใสมากเพราะพี่เป็นคนหนึ่งที่แต่งหน้าเราจะรู้สึกเลยว่าเผยผิวได้สวยมากน้องจุ๋ยคือแบบแต่งหน้าไม่ต้องเยอะแล้วอยู่มาทั้งวันคือก่อนเข้าซีนมาไม่มีการเติมหน้า
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช
สวยใส่แบบนี้เลย
คือไม่จำเป็นต้องปกปิด ถ้าผิวพรรณเราดีอยู่แล้วอะค่ะ
นี่ตัวนี้ช่วยได้เลย
มันก็ทำให้เราได้เผยผิวแต่งหน้าแบบไม่ต้องหนักหน้ามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอชื่อผลิตภัณฑ์เราอีกทีดีกว่า
ชื่อ VIVSKIN นะคะ เป็นมาสก์ของ
ค่ะสำหรับ
VIVSKIN นะคะสำหรับที่จะฟื้นฟูผิว อุดรอยรั่วปัญหาต่างๆของผิวได้ ตามคติที่จุ๋ยชอบมากคือขาวใสเด็กนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยที่มาหาเนี่ยง่ายๆเลยเป็นคอร์สพิเศษสำหรับ 40 สายแรกเฉลี่ยกระปุกละพันนิด
ค่ะ พันนิดๆเท่านั้นเดี๋ยวก่อนให้แค่
พันนิดๆเนี่ยใช้ได้
40 สายแรก
นานเลย 40 สายแรกเท่านั้นค่ะ
limited สุดๆ 40 สายแรกเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า ถ้าเป็นราคาที่ขายกันอยู่เนี่ยก็จะราคาเป็นมาตรฐาน แต่ถ้ามาออกรายการก็จะมีคอร์สพิเศษสำหรับคุณผู้ชมค่ะ 40 สายแรก
ก็ให้พิเศษกันหน่อย นะก็เฉพาะเลิศหรูคู่เวอร์เท่านั้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง 40 สายแรก
ค่ะ ค่ะ
ซื้อทั้งเซ็ตก็จะเหลือประมาณแค่กระปุกละ
พันนิดๆโทรมาที่ 028320855 ค่ะ
พันนิดๆเท่านั้นเอง ขอเบอร์โทรอีกครั้ง
028320855 โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ หรือว่า
ค่ะ
เก็บสต็อกไว้ก็ได้ เพราะว่า
เก็บได้
เก็บได้สบายมากอายุการใช้งานของมาส
ตรงนี้ ต้องเข้าตู้เย็นต้องอะไรไหมน้องจุ๋ย
จริงๆไม่จำเป็น แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะเข้าเพื่อเวลาแบบตอนทาแล้วอยากจะเย็นหน้าก็ได้ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ใช้อาจจะต้องเอาหน้าเราเข้าไปไว้ในตู้เย็นแทนนะคะซาฟกันเอาไว้เลยแช่ให้ดีนะคะวันนี้
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณน้องจุ๋ยมากๆมาให้เรื่องราวดีๆแล้วก็สายน้ำผึ้งคนสวยจ้า
ค่ะ
คราวหน้าพลิกบทบาทอีกทีเนี่ยโอ้โห
โอ้